คุณแม่ฉันไม่ไว้ใจคุณ
จริงที่สุดเลย เพราะว่าตัวผมเอง ยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย
หนึ่งค่ะ
ฉันทนเห็นเจ้าคุณกับนางอ่อนไม่ได้ แล้วยังนางเกดอีกคน ทำไมมันต้องเกิดมาตำตาฉันทั้งสองคน
นี่คุณเป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ฉันก็แค่หน้ามืดไปครู่หนึ่ง
ดูมา ปู่กระสันถึงไก่ ไก่ก็มา หนึ่งนี่มันทั้งแสบ ทั้งสะเอะทั้งสารแหน่หาใครเปรียบ พอพูดถึงมันก็เข้ามา
อย่างนี้ก็กลับไม่ได้แล้วสิ
ทำไมคะ
ก็ไม่สบายจะกลับยังไง
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อย่าทำตัวไม่มีเหตุผลสิ ไม่สบายก็ไม่ควรกลับ เดี๋ยวคุณโทรบอกแม่คุณนะว่า ไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวผมเนี่ยโทรเอง
ไม่ต้องค่ะ ฉันโทรเอง ฉันจะโทรบอกว่าคืนนี้กลับดึกหน่อย คุณแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
โธ่เอ้ยคุณอนงวดี ต่อให้คุณกลับบ้านในตอนเช้าแล้วบอกคุณปิ่นสุดาว่าคุณอยู่ที่นี่กับผมทั้งคืนเนี่ย <laughs> ผมแม่คุณยังไม่ว่าอะไรเลยมั้ง
ทำไมคุณถึงพูดอย่างนั้น คุณเห็นคุณแม่ฉันเป็นคนยังไง
เอาเลย ดูซิว่านางนี่มันจะอาละวาดยังไง หน้าตา มันก็เหมือนกับอีเกดไม่ผิดกัน แต่ท่านเจ้าคุณ ไม่ใฝ่ต่ำกับคนอย่างมัน
แต่ท่านเจ้าคุณ ก็ได้อีเกตเป็นเมียนะคะคุณอา
ก็แม่คุณ ก็ต้องไว้ใจคุณสิ หรือว่าไม่จริง
แต่คุณแม่ฉันไม่ไว้ใจคุณ
จริงที่สุดเลย เพราะว่าตัวผมเอง ยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย
หนึ่งค่ะ
อ้าว เกต มาได้ไงอ่ะ
ก็จ้างเรือมานะสิคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ผมหมายความว่าคุณมายังไงแล้วก็ รู้ได้ไงผมอยู่ที่นี่
ก็ถามในเหลื่อมดูสิคะ
ไอ้เหลือมเนี่ย
ทำไมคะ ปิดไม่อยากให้คนรู้หรือไงว่าอยู่ที่นี่
ไม่ได้ปิดจะปิดทำไมล่ะ นี่คุณอนงวดีรู้จักกันหรือยัง
รู้จักแล้วค่ะ คุณอนงวดี
สวัสดีค่ะ
นี่เกด คืนนี้ เราจะนอนที่นี่กันนะ
ได้ค่ะ เกดนอนด้วยคนแล้วกันนะคะ
โอเค คุณอนงวดีครับ เราใช้ห้องนอนได้กี่ห้องอะ
ตอนนี้ใช้ได้2ห้องค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าคืนนี้ดิฉันจะกลับค่ะ
ไม่มีใครกลับทั้งนั้นนะครับ เราสามคนจะนอนที่นี่ อยากรู้เหมือนกัน ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้การเวลาจะผ่าน เนิ่นนานแค่ไหน ทุกความทรงจำยังคอยย้ำจนถึงวันตายภาพนั้นยังคอยหลอกล่อนหัวใจ ทุกๆนาที